มาบอกดวงชาววันอังคารนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ ยี่สิบหก ธันวาคม ชาววันอังคารคุณได้ไพ่ห้าดาบ ไพ่ของคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่ะ คุณมั่นใจ แต่วันนี้ ขอให้ลดอัตตา ลดความเป็นตัวตนบ้างนะคะ บางครั้ง เราก็ต้องถอยเพื่อจะกระโดดได้ไกลกว่าเดิม บางครั้งเราต้องยอมแพ้ ถ้าขืนสู้ไปคุณ ไม่รอดอย่างนี้นะคะ สัญลักษณ์หน้าไพ่บอกถึง การรู้จักยอมแพ้วันนี้ จะทำให้คุณรอด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน ชีวิตครอบครัว หรือว่ากำลังมีปัญหากับใครอยู่ตอนนี้นะคะ ให้ยอมไว้ก่อน ปล่อยวางไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปสู้ กำลังของคุณ ไม่ชนะแน่นอน สัญลักษณ์หน้าไพ่บอกอย่างนั้น ทหารคนนี้เขา จะหลบหนีข้าศึกกองทัพ เพราะเขาประเมินสถานการณ์แล้วว่า ถ้าเขาสู้เขาแพ้แน่นอน คุณก็เหมือนกันนะคะ ชาววันอังคาร วันนี้อย่าดื้อค่ะ ยอม ดื้อรั้นดันทุรัง ก็เสียหาย พ่ายแพ้ บางคนก็เจ็บป่วย สุขภาพไม่แข็งแรง ถ้าจะดื้อทำงานต่อไปอย่างนี้นะคะ วันนี้ให้หยุดพักค่ะ พักกายพักใจ แข็งแรงค่อยลุกสู้ใหม่นะคะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ชาววันอังคาร คุณได้ไพ่ Judgment คำพิพากษา วันนี้เป็นผลของการกระทำในอดีตที่ผ่านมา เป็นผลด้านดี ไพ่ตัวนี้ไพ่ทำดีได้ดี ทำอย่างไรจะได้อย่างนั้น ชีวิตของคุณกำลังได้รับข่าวดี ความเจริญรุ่งเรือง ฟ้าใหม่เทวดาอวยพร อยู่ในช่วงฟื้นฟู ถ้าสุขภาพคุณกำลังจะกลับมาแข็งแรง ดีขึ้น จะมีเงินมากขึ้น ธุรกิจจะฟื้นตัวขึ้น ชีวิตจะดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะ วันนี้ ยี่สิบแปด ธันวาคมชาววันอังคาร คุณได้ไพ่ราชินีเหรียญ ไพ่ของคนที่มีฐานะมั่นคงค่ะ คุณอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าร่ำรวยมั่นคงคนหนึ่งนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณมีทรัพย์สินเงินทอง สมบูรณ์มากค่ะ ขอให้มั่นใจในตัวคุณว่าคุณน่ะร่ำรวยแล้ว มีเงินมากพอแล้ว อยู่ในระดับเศรษฐี วันนี้ถ้าคนทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จ ทำมาค้าขายก็ได้กำไร หรือว่ามีเงินมั่นคงแบบมั่นใจนะคะ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ชาววันอังคาร คุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่นักลงทุน เตรียมแผนการที่จะลงทุนอีกต่อไป คุณมีเงินพร้อม มีทุนพร้อม มีทุกอย่างพร้อมแล้ว วันนี้จะลงทุนต่อ เป็นไพ่ของคนที่เรียกว่ามีทรัพย์สินมั่นคง มีการเงินมั่นคง ไม่เดือดร้อนนะคะ สามสิบ ธันวาคมชาววันอังคาร คุณได้ไพ่สองไม้เท้า คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่ครอง คนที่ทำธุรกิจการงานร่วมกับคุณมาเนิ่นนาน คุณจะทำกับเขาต่อไป คุณรู้สึกว่าเป็นคู่ที่จับคู่กันแล้วพากันเจริญ คุณไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะ คุณมีแผนการที่จะทำไปเรื่อยๆ ถ้าคุณยังไหว ไฟในตัวของคุณ แล้วก็ไฟกับคู่หุ้นส่วนของคุณ ไฟในที่นี้จะหมายถึงกำลังใจ กำลังสมอง สติปัญญาของคุณยังแกร่ง ยังดีมากๆเลยนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ คุณได้ไพ่ราชาไม้เท้า ตำแหน่งงาน บ่งบอกถึงคนที่มีประสบการณ์ มีความเก่งในการทำงาน แก้ไขปัญหาอุปสรรคได้ ทุกๆเรื่องที่ผ่านมา คุณถึงได้อยู่ณวันนี้ คุณอยู่ในความมั่นคงแล้วนะคะ ทั้งการงาน การเงิน แล้วก็ ฐานะความเป็นอยู่ ทรัพย์สินเงินทอง คุณได้ไพ่ราชาไม้เท้า ตำแหน่งของความมั่นคง แล้วก็มั่งคั่ง เพราะว่าคุณเก่งในการทำงาน เก่งในการจัดการนะคะ สัญลักษณ์หน้าไพ่นี่บอกอย่างนั้น นี่คือพลังงานโดยรวมของชาววันอังคาร แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจ จนถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะ แม่หมอขออภัยถ้าที่ผ่านมาแม่หมอเสียงเบา ขอบคุณที่ติชมมานะคะ แม่หมอก็สั่งไมค์มาเพิ่ม ก็จะปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอ เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชมมาได้ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าชื่นชอบในการทำนายของแม่หมอก็ เจอกันปีหน้าเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ